บาร์บี้ครบรอบ 65 ปี 5 คนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนจากคอลเลคชัน Fashionista นะคะ Mini BarbieLand ค่ะ เล็กกว่านิ้วก้อยทำอีกนะ กิมมิกเหมือนตัวใหญ่จริง คมอะรายละเอียดดีมาก น่ารักอะไรขนาดไหน
จูจ้ว
เพราะทุกการ support คือแรงสำคัญ หากคอนเทนต์ของเรามีความหมายต่อทุกคน ช่วยสนับสนุนทีมซอฟปอม ผ่านการ donate ที่ปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการ support จากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomz channel วันนี้มาความแบบชมพูละมุนใจนิดหนึ่งนะคะ เพราะเราอยากจะเฉลิมฉลองนะคะ กับปีนี้ค่ะบาร์บี้ครบรอบ 65 ปี ฉันเป็นคนหนึ่งที่แบบเติบโตมากับบาร์บี้ แล้ววันนี้คือบาร์บี้เติบโตมาเยอะมากๆ จริงไหมไหนขอมือหน่อยค่ะ ใครที่แบบเติบโตมากับบาร์บี้บ้างคะไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนก็ได้นะ จะเป็นของเล่น จะเป็นอะไรก็ได้เลยไหนใครเป็นสาวบาร์บี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยบาร์บี้นะคะ ย้อนกลับไปแรกเริ่มจุดเริ่มต้นเขาเลยเนี่ยเขาอยากจะเกิดขึ้นมานะเพื่อเป็นความหลากหลายของของเล่นให้เด็กผู้หญิง คือยุคก่อนนู้นเลยเนี่ยตุ๊กตาเด็กผู้หญิงเนี่ยจะเป็นแบบ baby baby อะนึกออกปะเล่นเป็นแม่เป็นแม่ลูก แต่ไม่เคยมีตุ๊กตาที่แบบ represent ความเป็นหญิงสาวให้เด็กผู้หญิงบาร์บี้เลยถือกำเนิดขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆ มีวิวัฒนาการมีเรื่องราวต่างๆ นานามามากมายนะใน 65 ปีบาร์บี้เหมือนเป็นทั้งแรงบันดาลใจนะคะเป็นทั้งความฝันแล้วก็เป็นทั้งความกล้าหาญให้กับเด็กผู้หญิงที่อยากจะเติบโตมาและเป็นใครสักคนหนึ่งในเวอร์ชันของตัวเองนะคะ ซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยมันจะตรงกับ tagline ของบาร์บี้ที่ว่า Barbie you can be anything ค่ะ ในคลิปนี้นะคะซอฟเลยอยากจะเฉลิมฉลอง 65 ปี ด้วยการมัดรวมความหลากหลายของบาร์บี้ในยุคปัจจุบันนะคะ มารีวิวไปด้วยกัน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย คอมเมนต์บอกสักหน่อยค่ะว่าพร้อมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เชนเชนนี่คือบาร์บี้ครบรอบ 65 ปีที่วันนี้ซอฟอยากจะหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่าจะมีตั้งแต่บาร์บี้ไซส์ original เนอะที่เราเห็นกันทั่วไปแต่ว่าเวอร์ชันปัจจุบันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะมีเซต Mini BarbieLand ที่แบบน่ารักเอาใจสายจิ๋วปะงั้นเรามาดูนะคะกับคอลเลกชันแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ 5 คนนี้ก่อนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่า 5 คนนี้เนี่ยเป็นตัวแทนจากคอลเลคชัน Fashionista นะคะ จริงๆ ในคอลนี้คือมีตัวละครหลากหลายแบบมากเยอะมากๆ ซึ่งสำหรับคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์นะคะ Certainly an exceptional doll everyone is inclusive อันนี้เราอยากแบบเกริ่นก่อนเลยเนอะเนื่องด้วยที่ซอบอกอะแหละว่า เฮ้ย ตอนนี้มันครบรอบ 65 ปี ดังนั้นบาร์บี้เวอร์ชันแรกเลยเนี่ยจะเป็นบาร์บี้เวอร์ชันนี้ค่ะ ถ้าเราซูมเข้ามาในกล่องนี้นะ เห็นปะเห็นปะ iconic พอสมควรเลยอะที่จะเป็นบาร์บี้ใส่ชุดเกาะอกขาสั้นลายทางขาวดำนี้จำได้ไหม เพราะฉะนั้นนะคะบาร์บี้ทรง original คนนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นอายจากบาร์บี้ original ที่เราคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าปรับหน้าตาให้ดู modern ทันสมัยมากขึ้น ซึ่งตอนซอฟเด็กๆคือเราเติบโตมากับบาร์บี้ original แบบนี้นะคะ และเอาจริง ๆ เลยอย่างที่ทุกคนเห็นด้านข้างกล่องเนี่ยคือความหลากหลายที่ทางบาร์บี้ กำลังสื่อสารถึงอยู่หรือพูดถึงอยู่มันคือความหลากหลายจริงๆนะเราสามารถเจอบาร์บี้ใส่ขาเทียมนะคะบาร์บี้ที่นั่งวีลแชร์หรือแม้แต่2คนนี้ค่ะที่ซอฟแบบเฮ้ยมันว้าวมัน impress เรามากๆเลยนะประทับใจมากๆเลยก็คือคนแรกค่ะบาร์บี้ที่เป็นตัวแทนของผู้พิการทางสายตาสำหรับคอลเลกชันนี้เองนะคะตัวนี้คนนี้เลยเนี่ยถ้าเรามองเห็นหน้ากล่องนะคะก็จะมีการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการทางสายตาโดยตรงด้วยคือถ้าใครสัมผัสที่ตัวกล่องเนี่ยเขาจะมีภาษาเบลที่กล่องด้วยนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ยอมรับความแตกต่างหลากหลายไม่ได้หมายถึงแค่เชื้อชาติสีผิวสีผมหรือรูปร่างเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ความแตกต่างทางกายภาพด้วยเนาะจริงๆการเล่นหรือการสะสมตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยแล้วแต่ความชอบความถนัดของคนมากๆเลยนะคะแต่อย่างซอฟเนี่ยพอเราโตขึ้นใช่ป่ะเราก็จะรู้สึกว่าเวลาเจอคอนเซปต์ที่มันโดนใจแบบเนี้ยจะไม่กล้าแกะออกมาเลยอยากเก็บไว้แบบนี้เลยเหมือนเขาเป็นของสะสมไปแล้วสำหรับเราเนาะแต่จริงๆเราสามารถแกะออกมาเล่นได้นะคะแล้วดูสิหน้าตาก็คือจะมีความ real มากขึ้นอะจะไม่ใช่แบบว่ายึด beauty standard แบบเดียวเหมือนยุคสมัยก่อนเนาะเพราะว่าบาร์บี้เขาเองก็แบบปรับตัวตามยุคตามสมัยพอสมควรเลยแหละกับอีกคนนึงที่ซอฟแบบชอบมากและประทับใจมากเลยนะมันทรงพลังมากสำหรับซอฟค่ะคือบาร์บี้เวอร์ชันน้องดาวซินโดรมค่ะเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าความสวยงามบางทีมันไม่ได้หมายความว่า beauty standard แบบบาร์บี้ original อย่างเดียวไงแล้วดูสิครับออกมาเป็นตุ๊กตาบาร์บี้คือน่ารักมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นบาร์บี้เองเนี่ยเขาก็มีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงด้วยนะอย่างคนนี้สีผิวคือสวยมากค่ะแล้วก็จริงๆดีไซน์คนนี้ที่เราเห็นนะคะก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะมาจากบาร์บี้ในปี 1983 ค่ะถ้าเราเห็นในกล่องนะส่องดีๆก็คือการทำผมหยิกผมลอนอะไรเอ่ยได้ตามยุคสมัยตอนนั้นถูกต้องไหมคะแต่ว่าณปัจจุบันอย่างที่บาร์บี้พยายามจะออกมาสื่อสารจริงๆนะว่าเขาเชื่อในความแตกต่างหลากหลายดังนั้นคอลเลกชัน fashionista ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นบาร์บี้ที่มีสีผิวเข้มขึ้นสวยขึ้นในแบบฉบับของสีผิวเราเองอะรวมไปถึงแบบความมีน้ำมีนวลชอบความแตกต่างหลากหลายนี้จริงๆนะสวยไหมสวยเนาะและคนนี้ค่ะเป็นบาร์บี้ผิวดำคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะมาจากบาร์บี้ในปี 1985 ซึ่งยุคนั้นเนี่ยก็เคยมีบาร์บี้ผิวดำแล้วนะเริ่มมีแล้วเขาก็เหมือน refreshing นะคะกลับมาใหม่ในปีนี้ที่ฉลองครบรอบ 65 ปีเราก็จะเห็นว่าดีไซน์ของบาร์บี้ผิวดำเนี่ยก็จะ modern ขึ้นทั้งการแต่งกายเนาะเราไม่ใช่ผู้หญิงยุคที่แบบแต่งชุดฟูฟ่องมีความฝันอยากจะออกงานเจอเจ้าชายในงานราตรีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเด็กผู้หญิงยุคปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนั้นไหมคะจะว่าเราเปลี่ยนไปเยอะมากเราต้องการความมั่นใจเราต้องการความคล่องตัวเราต้องการการเป็นตัวของตัวเองถูกต้องไหมดังนั้นบาร์บี้ในยุคนี้ก็เลยตอบโจทย์กับยุคสมัยใหม่ด้วยเช่นกันนะคะและนี่ก็คือการฉลองครบรอบ 65 ปีนี่ซอฟพี่มาบางส่วนเองนะทั้งหมดทั้งคอลเลกชันนี้เนี่ยมีประมาณ 16 แบบ 16 ความแตกต่างหลากหลายถ้าใครมีสะสมตัวไหนนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์ถ่ายทอดเรื่องราวและ story สักหน่อยว่าใครสะสมตัวไหนอยู่บ้างมาแชร์ความสวยงามของทุกคนกันนะคะ เจนเจนมากันต่อนะคะกับส่วนที่2เนอะซึ่งอันนี้เนี่ยซอฟกรุ๊ปมาเป็นคอลเลกชัน Mini BarbieLand ค่ะซึ่งใน Mini BarbieLand เองเนี่ยเขาก็จะมีอีก2แบบนะคะที่ซอฟหยิบมาเนาะก็จะมีโซนที่เป็นเมืองมินิบาร์บี้ถ้าใครดูหนังเรื่องบาร์บี้มาแบบ Barbie the Movie เลยจะเห็นได้ชัดมากว่านี่คือแรงบันดาลใจที่แบบหยิบกันมาเล่นกันมาระหว่างหนังกับบาร์บี้จริงๆซึ่งเดี๋ยวเราจะสามารถสร้างอาณาจักรของเราเองได้นะคะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยซอฟชอบมากเลยเพราะว่าบาร์บี้เองเขาหยิบยกกิมมิคแล้วก็ character ของบาร์บี้ไซส์ปกติที่เคยมีกิมมิคการพวกจุ่มพวกสุ่มพวก color reveal สีสันต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าใครที่แบบชอบสายของจิ๋วอะ Mini BarbieLand เซตเหล่านี้ก็จะตอบโจทย์มากแล้วมันมีหลายแบบมากๆ Mattel นะคะเขาเชื่อว่าความสนุกของการเล่นตุ๊กตาบาร์บี้เนี่ยสามารถเป็นไปได้หลากหลายอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนาะซอฟก็เคยทำคลิปรีวิวใช่ไหมคะที่ Mattel เนี่ยเขาทำตัวบาร์บี้ขึ้นมาทั้งไซส์ original ไซส์ยักษ์ส่วนตรงหน้าซอฟตรงนี้นะคะคือไซส์เล็กที่สุดเท่าที่ Mattel เคยทำมาคือ4เซนติเมตรค่ะหมายถึงความสูงของตัวบาร์บี้นะเดี๋ยวซอฟพาแกะเล่นให้ดูดีกว่าว่าย่อส่วนมาแล้วเนี่ยกิมมิกมันจะยังแบบเป็นยังไง ไปเรามาเริ่มกันที่ Mini BarbieLand Color Reveal ก่อนคือตัวนี้ปังมากฉันจำได้ว่าเฮ้ยมันแบบปรากฏการณ์มากเลยนะที่เราจะสุ่มตัวบาร์บี้แล้วน้องจะมีสีสีแล้วเราต้องค่อยๆให้สีน้องเปิดเผยตัวตนแต่พอมันย่อส่วนมาเนี่ยบาร์บี้เหลือ4เซนกิมมิกกิมใจจะเป็นอย่างไรป่ะลุยนะคะ ทุกคนคืออันเท่าเนี้ยอันแค่นี้เองเล็กมากเหมือนกระปุกยาอมเลยคือเล็กมากเวอร์แล้วบาร์บี้อยู่ในนี้นะเราต้องแกะออกมาก่อนนะตามรอยปรุประปุแปะที่เขามีให้ไว้อันเนี้ยมาแล้วเฮ้ยเหมือนของตัวใหญ่เลยอะเขาทำจริงทำถึงนะเนี่ยทุกคนบ้าบอย่อส่วนจะมันเล็กเสียงเราต้องเหล่มตามไปด้วยนะเราต้องเปิดออกมาก่อนเราต้องวางน้องยังไงนะเราต้องแกะน้องแล้วก็ใส่เข้าไปเติมน้ำเข้าไปโอเคเล็กมากเวอร์เล็กจริงเล็กแบบทุกคนนิ้วก้อยซอฟคือซอฟเป็นคนนิ้วก้อยเล็กใช่ปะทุกคนดูดิเล็กกว่านิ้วก้อยซอฟอีกนะแล้วเราก็ต้องใส่ไปกว่านี้และเติมน้ำไม่ถึงขีดนี้แล้วเราก็จะใช้สลิงในการเล่นกับน้องนะคะแวบ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปนะฮะหลอดทดลองอะไรสักอย่างหนึ่งอะโดดขึ้นมาแล้วก็เติมน้ำเข้าไป จริงโอเคแล้วเราก็ปิดฝาตามกิมมิคของ Color Reveal เลยและเราก็ค่อยๆเขย่าของจริงมันจะเหมือนแบบรอให้น้องไม่เชิงเขย่าแต่เหมือนแบบน้องจะค่อยๆปรากฏตัวเริ่มปรากฏตัวแล้วว้าวกิมมิคเหมือนตัวใหญ่จริงทุกคนเคาะเคาะ ปั่นปั่นให้สีหลุดออกมานะคะนี่นะแล้วเราก็เปิดแล้วเราก็จะหนีบน้องออกมาหนีบผมน้องขึ้นมาเจนเจนเจนได้น้องสีม่วงน่ารักมากเวอร์เดี๋ยวเราเช็ดน้องให้แห้งก่อนนะคะกิมมิคคือทำถึงคือจิ๋วได้ใจจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันเป็นเล็กที่แบบ detail ดีด้วยนะคะทุกคนซึ่งถ้าใครแบบว่าสุ่มบาร์บี้รีวิวตัวนี้แล้วเนี่ยนะเราสามารถเอาไปเล่นกับเมืองบาร์บี้จิ๋วได้ด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยอีกคอลเลกชันนึงอะตรงใต้ฐานเนี่ยก็จะมีจุดเป็น dot นะคะว่าแบบว่าเราพาน้องไปยืนตามจุดต่างๆหรือว่าอุปกรณ์เครื่องเล่นอะไรอย่างนี้ได้นะคือฟิวชั่นกันได้ เฮ้ยรายละเอียดเส้นผมไฮไลท์คือดีมากเลยนะ หน้าน้องคือคมอะรายละเอียดดีมากกับการย่อส่วนมา4เซนทำได้ดีมากค่ะ และน้องเนี่ยสามารถขยับนั่งได้ด้วย นี่ เฮ้ย4เซนยังทำไหวนะ เก่งอะ มันคือแบบน่ารักอะไรขนาดไหน ตัวต่อมา ตัวนี้ก็ตัวฮิตไม่แพ้กันเลยนะคะ Cutie Review ก็คือจะเป็นคอลเลกชันที่เราจะสุ่มบาร์บี้จากการที่เราแกะชุดมาสคอตของน้องออกมา คือสามารถถอดหัวได้แล้วก็ดูว่าเราได้บาร์บี้เป็นใครที่อยู่ภายใต้มาสคอต feel แบบหมีเนย <laughs> ใครอยู่ภายใต้หมีเนย คือหมี มาแล้ว cutie คิวใจ มีกี่แบบให้สะสมนะคะเนี่ยมี 6 แบบนี่เหมือนตัวกล่องใหญ่เลย เหมือนไซส์ original เลยทุกคน ทุกคนอยากได้ใคร เราแอบอยากได้คนนี้เหมือนกันนะ ชื่ออะไรนะอัลปาก้า แอบอยากได้อัลปาก้าเด้อ เปิดมาเจอเลยปะเหมือนเห็นเลยอะเอาเลยนะอัลปาก้า ไหม น้องเอียงหัวให้เรานิดนึง น้องน่ารักน้องสงสัย เหมือนจะได้เป็นหมีเนยเหรอวิมีตัวเล็กๆออกมาด้วยมันของจริง ตัวจิ๋วตัวจ้อยทุกคน โอ้โหมีตุ๊กตาหมีออกมาด้วยทุกคนตัวเล็กมาก ตัวเล็กมากๆเลย ดูสิเขาทำไปได้ยังไง แล้วทำไมเล่นของจิ๋วเสียงลงเล็กลงด้วยถอด feel นักร้องหน้ากากกันนะคะ
ถอดหน้ากากครับ
เจนเจนว้าวอุ้ยเนี่ยรายละเอียดดีนะเนี่ยเทเรซ่าหรอหรือใครอู้แล้วดูไฮไลท์ผมน้องค่ะ นี่คือบาร์บี้ผิวเข้มนะคะ น้องก็จะสามารถดัดขานั่งได้อย่างเดียวเหมือนกัน ข้างล่างก็มีฐานยืนเป็นจุดอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เล็กไหมเล็กมาก จิ๋วมาก ต่อมาย่อส่วนมาจากป๊อปรีวิวคือแต่ละคอเองเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเปิดตัวของบาร์บี้ที่แตกต่างกันออกไปเนาะฉันชอบอะทุกคนใครชอบการเปิดตัวแบบไหนหรือแบบไหนก็จัดไปกับคอนั้นนะคะ นี่เลยป๊อปรีวิวรีวิวหมายถึงเปิดเผย ไม่ได้หมายถึงว่าคนชื่อป๊อปมานั่งรีวิวนะเฮ้ยน้องให้ feeling แบบว่าเป็นเครื่องดื่มปั่นปั่น slushy อะไรอย่างเงี้ยเปล่าโอ๊ย สำหรับป๊อปรีวิวนะคะ วิธีการเปิดตัวของน้องคนนี้เนี่ยคือการใช้หลอดเจาะ เข้าไป แล้วเราก็จะเห็นการเปิดเผยตัวของน้องนะคะ1 2 3ฮะ มันก็ไม่แตก ยังไงอะป๊อปเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยแล้วเราก็จะเห็นน้องอยู่ข้างในนะเฮ้ย อ้าวฝาเปิดมาแล้วเฮ้ยน้องอยู่ภายใต้ขวดน้ำน้องคือ เจนเจนเจน น้องเหมือนเป็นน้ำเลมอนสตรอเบอรี่นี่ feel แบบน้ำปั้นเลมอนสตรอเบอรี่ สีจี๊ดจ๊าดมากเลยอะเป็นไงล่ะ4 เซน <gasps> ทำถึงมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายน้องลิปสติก tube น่ารักมากเลยพอย่อส่วนมาแล้วมันดูจริงอะมันดูแบบเป็นลิปสติกที่พกจริงๆแต่ฝาหายอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีฝาก็คือตั้งสวยๆนะคะ น้องคนนี้การเปิดตัวก็อลังการอยู่นะ และซอฟอะ love ของเขานี้มากๆเลยอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ ตัวที่สุ่มออกมาสามารถมีตัวผู้ชายได้ด้วยค่ะ Feel แบบหนุ่มสำอางอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้นะในคอลนี้ซึ่งน่ารักมากเลยอะอยากได้ตัวผู้ชายอะก็คือถอดดึงน้องคนนี้ออกกันเหรอเฮ้ยดึงไส้ลิปสติกออกแล้วก็หมุนบรืดขึ้นมา feel เป็นหนึ่งมีไฮดรอลิกเปิดตัวในคอนเสิร์ตใหญ่เฮ้ยเฮ้ย น่ารักนะนี่เปิดปุ๊บมันเห็นเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้อะเอาเลยแล้วกันนะ1 2 3ฮึบอ้าวเห็นเลย โอ้แต่ว่าน้องมีไฮดรอลิกเจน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 เป็นไง โอ้โหดู manual ไฮดรอลิกวิเดีย วิน่ารักซึ่งคนนี้มีในเวอร์ชันบาร์บี้ Fashionista ด้วยนะคะตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมือนหลายคนในนี้คือเขาก็แบบได้แรงบันดาลใจมาจากบาร์บี้ Fashionista ตัวหนึ่งที่เรามีเลยคือเสื้อผ้านี้เลยแสดงว่าคนนี้ก็แรงบันดาลใจย่อส่วนมาจากตัวไซส์ original นะน้องก็ดึงออกมาได้ใช่ไหมเฮ้ยเล่นอย่างนี้สนุกเลยนะเพราะว่าขาเป็นหัวใจเหมือนกันเราสามารถเปิดตัวกับบาร์บี้คนไหนก็ได้ไซส์4เซนที่เรามีไฮดรอลิกหมุนไปจ้าน่ารักเวอร์หรือถ้าเราไม่มีก็เล่นเล่นเสียบลิปสติกได้ไหมอุ้ยได้นี่ไง นี่คือความฝันที่ไม่กล้าฝันถ้าเป็นลิปสติกของจริงฉันก็ไม่กล้าเล่นแบบนี้นะกับการดึงไส้ออกมาเยอะๆแบบนี้ทำถึงจริงค่ะทำถึงจริงยอมรับเลยกับการย่อส่วนที่ยังรักษาคุณภาพได้ดีกิมมิกยังว้าวอยู่เนาะแล้วก็ได้ใจความแบบความจิ๋วอะ เอาล่ะต่อมานะคะนี่ก็คือเมืองจำลองมินิบาร์บี้แลนด์นะคะอย่างที่ซอฟบอกไปนะว่าถ้าใครที่ดู Barbie The Movie ก็จะเห็นโครงสร้างบ้านบาร์บี้ในฝันแบบนี้เลยพอเราแกะทั้งหมดมาวางอยู่ด้วยกันนะคะเอาจริงๆเราสามารถออกแบบได้เลยนะว่าอยากให้เมืองบาร์บี้แลนด์ของเราเนี่ยบ้านหลังไหนอยู่ทิศไหนยังไงอย่างตรงนี้ที่ซอฟมีในคลิปนี้นะคะซอฟจะมีเป็นบ้านเนี่ยอยู่2หลังอย่างบ้านหลังแรกที่มีสไลเดอร์แบบขดๆวนๆนะเหมือนในหนังมากมีลิฟต์นะคะแล้วก็จะมีกล่องสุ่มให้เราสามารถสุ่มได้ด้วยนะว่าเราจะได้ accessory หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือบ้านสัตว์เลี้ยงแบบไหนซึ่งในทุกๆเซตนะคะก็จะมีบาร์บี้ไซส์4เซนติเมตรมาด้วยบางกล่องก็สุ่มบางกล่องก็สามารถเห็นจากหน้ากล่องได้เลยแล้วคือกิมมิคแต่ละอันมันแตกต่างมากมายกันไปนะยานพาหนะก็มีหลายแบบมากตั้งแต่รถยนต์รถแวนเรือรวมไปถึงเครื่องบินบางอันก็มีเต็นท์รถบ้านมาด้วยคือเอามาประกอบอยู่ด้วยกันแล้วมันจะกลายเป็นเมืองจริงๆนั่นแหละค่ะสำหรับยานพาหนะทั้งหมดนะคะซอว่ากิมมิคที่มันน่ารักมากๆเลยก็คือว่าเราสามารถเล่นกับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะเช่นถ้าเกิดอุณหภูมิอุ่นร้อนเนี่ยสีของเรือรถหรือเครื่องบินเราจะเป็นสีหนึ่งแต่พอไปโดนกับอุณหภูมิที่เย็นนะคะหรือว่าลองแช่น้ำเย็นดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ้ยสียานพาหนะของเรามันเปลี่ยนไปได้ด้วยเรียกได้ว่าแต่ละตัวเองก็มีกิมมิคกิมใจเป็นของตัวเองแต่ว่าถ้ามาอยู่รวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะน่ารักมากๆแต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่เป็นรถบ้านตัวยานพาหนะเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนสีค่ะแต่สิ่งที่เราสามารถเล่นกับอุณหภูมิได้เนี่ยก็คือบ่อน้ำนะคะหรือว่าสระน้ำที่ตอนประกอบเป็นรถเนี่ยมันคือหลังคาแต่เวลาเราเปิดออกมาเราสามารถหยิบหลังคารถนั้นน่ะกลายมาเป็นบ่อน้ำสระน้ำให้บาร์บี้ของเราลงไปแช่น้ำเล่นได้อย่างเมืองบาร์บี้ตอนนี้ที่เราสร้างกันอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะถ้าใครอยากเล่นจัดแบบจัดเต็มจริงๆก็มีอีกหลายแบบนะคะให้เราไปสำรวจเปิดโลกกว้างแล้วมาสร้างเมืองของตัวเองได้อีกมากมายเลยนะ เย้ และนี่ก็คือบาร์บี้ครบรอบ 65 ปี ถ้าใครอยากจะซื้อของ อยากจะซื้อตามนะคะซอฟขอแปะช่องทางเอาไว้ให้นะ มี 2 แบบ ถ้าใครสะดวกหรือถนัดแบบออนไลน์นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ของวังเด็ก หรือถ้าใครเนี่ยสะดวกแบบออฟไลน์อยากไปหยิบจับสัมผัสหน้าร้าน ก็สามารถไปได้ที่วังเด็ก Galleria Small World นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลย ถ้าใครชอบซอฟรีวิวนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ คอมเมนต์คุยกัน และที่สำคัญกดติดตาม subscribe YouTube ช่อง softpomz channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และสวยงามในแบบของตัวเอง เหมือนบาร์บี้ทุกๆตัวทุกๆคอลเลกชันเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ซอฟปอมมาดภูมิใจนำเสนอ จากยอดขายถล่มทลาย เสื้อฟอร์มีเติมสต็อกแล้วนะคะ 2 สีดีไซน์น่ารัก boost energy บวกให้ตัวเอง แถมใช้จุ่ม art toy ได้ด้วยนะ กดได้ที่ TikTok Shop Line Shopping และ 2 ช่องทางใหม่ Shopee กับ Lazada สะดวกแบบนี้ Search ซอฟปอมมาดได้ทุกช่องทางเลยนะ